Ohana Meeting ครั้งที่ 1 ตอนฮารำวงฮาโลวีนเสาร์ที่ 29 ตุลาคมนี้ ราคาบัตร 490 บาท สั่งซื้อได้ที่ไลน์แอดนี้เลย
เฮ้ยใครล่ะ
Ladies and gentlemen และนี่คือการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ 5 คนสุดท้ายเพื่อชิงเงินรางวัล 1 ล้านบาท ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 5 ท่านนี้มี skill เป็นส่วนตัว เรามาดูกันว่าการแข่งขันในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ ขอเชิญผู้แข่งขันคนแรก เย้จิกิตาบากาคาดาชิกาเทกิจาสีเคงรากิไซไลติงชาคือจิชาบาคียตามาระ เฮ้ยมึงจับมือกูคนเดียวเลยไง
ก็เห็น ก็มันมาคนเดียวไงปกติเขาจับ10 กว่าคนไง
For you name
My name is Roberto Hamburger ประเทศเราเรียกว่านาโชเลเวโดสปาเกตตี้กินส้มตำปูปลาร้าข้าวเหนียวข้าวหมูย่าง
มึงจะมาแข่งหรือมึงจะอะไร
อ๋อ
ให้พูดชื่อตัวเอง
อ๋อชื่อเองฮะ
โอเควันนี้คุณมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ผมพร้อม 100% ครับผมมั่นใจว่าผมชนะแน่นอน
โอเคนั้นยืนรอตรงนี้ครับผมผู้เข้าแข่งขันคนแรกนะครับผมมาสวัสดีครับโอเคผู้แข่งคนแรกนะครับผมมายืนรออยู่นี้แล้วไปดูผู้แข่งขันคนที่สองกันเลย ว้าว โอ้โหเดี๋ยวเป็นมีมในโลกโซเชียลหรอก
โอ้
What's your name?
I am Michael Field.
Michael Field.
ไอ้นี่มันเฟลป่ะ
Michael Field, you the come, you the come my safe right? When I we're gonna come by. We're at the wall, and the kid the class, and the kid away, to come forward with him.
ฮาลสาเลตาลาเกิดดำดำดำไปไหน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 แม่เดี๋ยวโบเดี๋ยว
ว้าว มันเริ่มเล่นเองเล่นเองตบเองสารภาพ
โอ้ยเจ็บจริงเจ็บจริง
สารภาพเดี๋ยวไปดูคนต่อไป มาแข่งขันกัน
ไอ้กรรมการเราเป็นที่อะไรเนี่ย
ไม่ชอบผมตรงนี้
อ๋อ
ไปดูคนต่อไปกันเลย
เลยทุกเทปเลยเฮีย เลยทุกเทปเลย
เนี่ยนี่หลังไม่ออกมาจะภาพกันในแถวๆนี้
เดี๋ยวกูเป็นคนดักให้อ้วกก่อนเดี๋ยวกูอยู่อย่างนี้เลย
Hi.
ฮัลโหล
Hi.
What's your name?
Hey, hello.
Hello
เฮีย
Check up. What is it? What?
Hey, hello, hey, yo.
Hello Check it. What is that?
Hey, hello, hey. Hey, I'm a hey.
What is ไอ้เหี้ย ที่ไปมึงจะมาใจสนิทสนมเมียอะไรกันนักหนาเพิ่งเจอครั้งแรก
Friendly.
What's your name?
I'm David.
David Beckham.
David Copperfield.
แต่แด่แต่แด่แต่แด่
ว้าย
วันด้วยมันไม่เล่นมึงเล่นด้วยเฮีย
มันไม่เล่น มันอะไร
เออ
อยู่ต้องห้ามผม
แย่งกันเล่นด้วยเฮีย
และคนต่อไปนะครับเป็นคู่แข่งขันคนที่ 4ไปดูเลย ฮิคาริซาคูมาดากุเซ คิซาดาฮุดา
ผมว่ามันผิดชนิดไหมครับ
จู
โล้นปิดตาเลย
นี่คนหรือไก่งวง กูบอกแล้วเวลานั่งมอเตอร์ไซค์หันหน้าตรงๆหันข้างๆก็เป็นอย่างนี้สิเฮีย What's your name?
น้าปองครับผม
นาปอง Name นาปอง
อยากจะเป็นมันจัง
ทำอาชีพอะไร
เป็นตาทอง
เป็นตาต่อตาต่อแล้ววันนี้คิดว่าจะมีการแข่งขันอะไรยังไงบ้างพร้อมเพรียงขนาดไหน
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลยมันอยู่ตรงนี้แหละ แต่งตัวต้องนาน
ไอ้แค่เนี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูผิดหวังว่ะ
และคนสุดท้ายนี้ผมต้องบอกเลยว่าทุกคนจะคาดหวังกับเขามากที่สุดความฮาความขำเตรียมตัวให้พร้อมนะทุกคน
ไม่ยอมให้ใครเห็นชุดเลยนะ
ก่อนจะดูฉากนี้ใส่แพมเพิร์สไว้ก่อนเดี๋ยวจะขาดขี้แตกขี้แตนกัน
ใช่
จะเลอะเบาะเลอะโซฟาเลอะเก้าอี้กันหมดแม่อาจจะด่าได้ ไปดูความฮาครั้งยิ่งใหญ่ที่โอฮาน่าไม่เคยมีมาก่อนผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้าย
มันยิมนาสติกไปจบงูได้เหรอวะ
ว้าว้า ชงงูชงงูว้าว้า
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ส่งถามชื่ออะไรชื่ออะไร
โอเคลืม เราก็แบบแม่งมึงรู้ป่ะทุกคนอึ้งไปเลยรอเลย
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้
What's your name?
My name is ไข่นุ่ย
My name is ไก่นุ้ยอ่ะ คนที่ไหนอ่ะ
เป็นคนหนังร่วนนะหนังร่วน
คนหนังเรือนะ
หนังร่วน
คนหนังเรืออยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดกำแพงเพชรนะน้องเอ
จังหวัด้
ย
ไอ้เหี้ยที่เขาพูดที่ทุกภาษาไอ้กรรมการ
ไออยู่เพชรบุรีนี่พี่ไม่เคยไม่เห็นเลยนี่
อ๋อใหญ่แล้ว
เมื่อกี้เขาบอกกำแพงเพชรไอ้กรรมการ
อ๋อใหญ่แล้ว
เพชรบุรี
ใหญ่ไปไหนอ่ะ
โอ้ใหญ่ไปเชียงใหม่นี่
ใหญ่ไปเชียงใหม่เฮ้ยผมก็อยู่เชียงใหม่มา3 ปีไม่เห็นทีอ่ะ
โอ้ใหญ่
ใหญ่ไปไหนอ่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปปารีส
ปารีสนะผมอยู่ปารีสมา3 ปีไม่เห็นทีอ่ะใหญ่ไปไหนอ่ะ
โอ้ใหญ่ ใหญ่ไปดวงอาทิตย์
ไปดวงอาทิตย์อ่ะผมอยู่บนดวงอาทิตย์มา3 ปีแล้ว
โอ้ย
ไป
ได้แล้วคนเที่ยอะไรอยู่บน
มันไม่จบนะถ้ามึงจะย้ายตามกูไปอยู่เงี้ยไอ้เหี้ย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยอะไร
ดึงหัวกูไปอ่ะ
อยากมีผม ช่างมันเถอะ
เฮ้ยว้ายงูอะไรอะนี่งูอะไรอะ
งูอะไรนี่
ตดจนเกือบแตกลุ้นตดเกือบแตก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ต้องมีออกมาสักอย่างเหรอวะ
โอเคตอนนี้ครับผมนี่คือรายการ ohana บ้าทายนะครับผมโอเคตามชื่อคลิปที่ทุกคนได้เห็นไปนะครับผมวันนี้จะมาทายนักกีฬากัน จะมีรูปมาให้แล้วก็จะมีชื่อมาให้เป็น choice เหมือนเดิมไม่ยากไม่หมายเหมือนเดิมนะครับผมเป็นความรู้ด้านคนไหนแบ่งกันเป็นทีม2 2 2 3ทีมด้วยกันจับคู่
นี่มันใครวะ มันใครวะ
ไอ้เหี้ยต้องเดาอ่ะ
ไม่รู้
คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์
อุ้ย
ข้อ1นะคะคอนเนอร์เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง make sense สุดแล้วนะข้อหนึ่ง
ขอตอบว่าข้อ3วิรัต โคลี
ข้อ3นะคะวิรัตโคลีเป็นคำตอบที่ผิด
ไอ้เหี้ยเอาเลย โอ้ยโง่ไอ้โง่
ไอ้ควาย
นี่ไม่ได้ด่าใครด่าตัวเองจบแล้วนะเดี๋ยวข้อแรกจบแล้ว
ไอ้เหี้ยกัดหูใช่ไหม
ฟอยเมเวเทอร์จูเนียร์
คำตอบของพี่บิ๊กคือข้อ
2ครับ
ข้อ2นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ตั้งการแบบฟอย
ใครวะ
ฟลอยด์เมทัลเวทเทอร์วัชเช่จูเนียร์
ไม่ใช่ไมค์ไทสันเหรอ
ไม้หน้ามึงอ่ะ
โอเคคำตอบของพี่อุดีนะคะข้อ2ฟอยนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เคยต่อยด้วยกันอยู่ชิงแชมป์ศึกเจ็ดสี
ใครพี่
ฟอยเนี่ย
ไม่ใครถาม
แรงมาก
นะเฮีย
เฮ้ยก่อนผมจะเล่นมุกอันนี้ได้ผมต้องฝืนตัวเองมากเลย
เขาบอกว่าฟอยนะคะเป็นนักมวยสากลชาวอเมริกันผู้เป็นเจ้าตำนานแชมเปี้ยนโลก5รุ่น
อุ้ยต่อยกระจายเลยอะ
รวยมาก
ใช่ไหม
เขาต่อสู้ครั้งสุดท้ายในเดือนสิงหาคมปีพศ 2560
ใช่เมื่อ4 ปีที่แล้วเพราะว่าฟอยมันเป็นคนที่ชอบการต่อยมวยมากแล้วก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
จบเลย
อะไรเหรอ
จะเล่นมุกว่าฮะขอใหม่
โอเคข้อต่อไป
อยู่ไหนวะเอามาช่วยกูดิวะ
มิสเตอร์บีนเหรอ
ตัดไทเกอร์วูดออกไปเลยตอนนี้เหลือ2 choice ได้สัตว์ลอรี่แม็กอิรอยกับฟิลมิคสัน ขอตอบเลยเป็นฟินเมคเคนสัน
ฟิลแม็กเคนสัน
มิคสัน
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ผมมารอเวลานี้มานานแล้วรอให้พี่พูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะรู้แล้วว่าข้อไหนคือข้อที่ถูกต้อง
ง่ายง่ายเลยเนาะ
อืม
เอาก่อนเลยดึกตอบข้อ1รอรี่แม็กอินรอย
อยู่เลย
รอรี่แม็กอินลอยนะคะ
ดูดิดูตามนี่มันแบบมันลอย
ไม่ใช่เขามองลูก
รอรี่แม็กอินลอยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอเคอย่างน้อยเอาศักดิ์ศรีไว้ก่อนไว้ยไอ้เหี้ย
กูตอบข้อ1ลอรี่แม็กอินลอย
ข้อ 1ลอรี่แม็กอินลอยนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ใช่ เย้อันนี้คือวิเคราะห์คือไอ้คันที่สองที่ไทเกอร์วูดรู้จักแต่ฟิลแมคเคิลสันน่าจะเหมือนนักชื่อเหมือนนักมวย มันสันๆเหมือนกัน
แข่งรถเปล่าไม่รู้มั่ว
ลอรี่แม็กอรอย
แม็กอิลรอย
อร่อยอุ้ยถูกปะ
รอรี่แม็กอิลรอยเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้
เอ้ยเมื่อกี้กูยังไม่ตีหัวมึงเลยมึงก็ไม่ตีหัวกูเจ้าเจ้าไงเจ้าเจ้าไงหรือตีคนทีก็ได้เอาตีก่อนมึงตีก่อน
โอ้ยขอโทษ
ลอรี่นะคะเป็นนักกีฬากอล์ฟมืออาชีพจากไอร์แลนด์เหนืออดีตนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกและเคยเป็นหมายเลขหนึ่งของโลกในการแข่งขันกอล์ฟโลกอย่างเป็นทางการเป็นเวลากว่า 95 สัปดาห์
แอฟริกา
เขาไม่รู้จักหรอก
ชอบสนิทกับคนดัง
อุ้ยคนไทย ต๋องสิทธิ์ฉ่อยตอบข้อ2
ไม่ใช่ต๋องไม่ได้ได้อย่างนี้ไม่ใช่หรอ
เขาชื่ออะไรอ่ะตัดไปก่อนแล้วกันตัด ขอตอบข้อ2ต่อยสิทธิ์ฉอง
ต๋องสิทธิ์ฉอย ไอ้สัตว์เอ้ย
ต๋องสิทธิ์ฉอยเป็นคำตอบที่ผิดครับ
นี่เนี่ยตัด
เพราะมันไม่ใช่เหมือนจำตัดที่อะไร มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เหมือนช่วยเหมือนช่วย
กูต้องเลือกปากน้ำหรือนครนายกเดี๋ยวทีเนี้ย
อ้าวอยากไปที่ไหนมากกว่า
เฮ้ยใครล่ะ
อ่ะตอบเลย
ค่ะ
F
เอฟนครนายกเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
หมูปากน้ำคือใครอ่ะ
อุ้ยไอ้
พี่เอฟนครนายกนี่เป็นไง
รู้ได้ไงแล้วว่ามึงคิดว่าไม่ต้องจิ้งฉ่อยอ่ะ
ผมก็รู้หน้าอยู่ต้องจิ้งฉ่อยไม่ใช่คนนี้
เอารู้จักหน้าเขาเลยใช่ไหม
รู้จักหน้ารู้จักหน้า
จริงไหมเนี่ย
จริง
หมายเลข1เอฟนครนายกเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ฟาด
คนไทย
อยู่นครนายกเหรอมึงเคยเจอเขาไหม
ไม่เคย ชื่อเขาเฉย
เอาดวงล้วนๆเลย
ไป
เอฟนครนายก ข้อหนึ่ง
เอฟนครนายกข้อหนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เห็นไหมชื่อมีตัว F
นี่ละไม่มีเป็นพี่ที่ไว้ใจได้ตลอดจริง
มึงไม่ต้องอ่ะไอสัตว์เราไม่อยากเป็นน้องเป็นพี่น้องกับแกแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าเอฟนครนายกนะคะหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเทพชยาอุ่นหนูเป็นนักสนุกเกอร์อาชีพโลกมืออันดับที่15ของโลกวงเล็บตุลาคมพศ2563นะในวัย35ปีคนนี้นะคะเป็นนักสนุกเกอร์ที่ทำผลงานในเวทีอาชีพได้ดีที่สุดและมีอันดับโลกสูงที่สุดเป็นคนที่2จาก
ต๋องสิทธิ์ฉ่อย
<laughs>
ไม่ให้เก่งได้ไงมีตั้ง15มือ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่ามือเป็นมือที่15
ไอ้อู๊ดเลือกตัวทำให้มันสมองไม่เสื่อมหน่อยสิเอาสมองไม่ฝ่ออู๊ด
เอ้ยหลุดเพียวเยอะไปหน่อย
โอ้ ไม่กดอ่ะ
กดไม่ทันอ่ะเอาดิ
กูกำลังอ่านยศนึง
นักบอลเนี่ยโหคนเนี้ย
อ๋อได้ข้อ3เมสซี่มึงไม่ไปอยู่ตอนท้ายวะเมสซี่ทำคุณเขาเหรอ
ข้อ3
ข้อ3
ลีโอเนล
ผมไม่เคยได้ยินคำนี้เลยนะ
เมสซี่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ถูกแล้วโดนด่าบ่อย
ลีโอเนลเมสซี่
เขาอยู่ทีมกับลีโอนันโดอะ
ลีคาปิโอนะ
อะไรวะโดโดอะไรวะ
ไม่มีโดอะไรทั้งนั้นอะมีแต่เอ็มบัปเป้กับเนย์ม่า
โรนัลโด
โรนัลโดอยู่แมนยู มึงคุยของมึงไหนนะ
คำตอบของพี่วูดดี้คือ
ลีโอเนลอันเดสเมสซี่เบอร์10ทีมชาติอาร์เจนตินา
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ลีโอเนลเมสซี่
ใครก็รู้อันเนี้ย
ใช่
เขาอยู่ทีมกับลีโอนันโดอะ
ลีคาปิโอนะ
ข้อ3นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อันนี้มันง่ายอยู่แล้ว
บอกแล้วว่าถนัดทางบอล
ปกติพี่ก็เล่นบอลถ้าไม่ว่างพี่ก็โทรไปเล่น
อุ้ยโอ้ยนี่การพนันเหมือนกัน
เขาเป็นนักฟุตบอลชาวอาร์เจนตินาที่ย้ายไปอยู่ที่ปารีส
ใช่
เขาบอกว่าสูงกว่ากู
สูงประมาณ160 70
เนี่ยพอๆกูเลย หล่อเมสซี่
แต่บอลเก่งด้วยนะเมสซี่อ่ะ
กูเก่งเขาเป็นนักบอลนี่ที่เขาแทงทุกไงล่ะ
ใครวะ
เรอบอลหรือเควินวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เควินดูแลนเควินดูแลนนี่เป็นอะไรนะ
เป็นคนขายถั่ว
เออเฮียโอ้ยเขามานักกีฬาไอ้สัส
อดี
เลบรอนเจม
รู้จักเหรอ
เฮ้ยใช่วะ
ตอบไปแล้ว
ใช่
หมายเลข2เลบรอนเจมส์นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เก่งเหมือนกันนี่หว่า
เก่งอ่ะ
ชอบดูกีฬา
จริงเหรอ
อ่ะกูตอบก่อนเพื่อตัดอันนี้ออกไป
ได้
ข้อ2เลบรอนเจมส์
เลบรอนเจมส์ข้อ2เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
อ้าวเห็นไหมล่ะถูกเลยถูกเลยเห็นไหมล่ะ
เลบรอนเจมส์
เลบรอนเจมส์นะคะ
ชื่อ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เลบรอนเจมส์นะคะเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลชาวอเมริกันเขาเล่นบาสเกตบอล NBA ของทีมคลีฟแลนด์คาวาเลียนะคะเจมส์เป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์และความสามารถหลากหลายคนหนึ่งใน NBA มีความสูง6ฟุต8นิ้วหรือ203 เซน
ติดไปเลยใช่ไม่ต้องอันนี้ต้องนั่งรถกูอ่ะนั่งรถกูไม่ได้อ่ะกูยืนกูหันหน้าหาเขาคงเข้ากระเจียวเขาอ่ะ
เต้เขาเหยาหมิง2 เมตร 10
ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง
ก็ดีก็ดี
<laughs>
ใครอ่ะพี่เป็นใครนะเขาเคยเห็นในข่าวด้วยนะ
เขาชื่อ
เอสหรือเปล่า
ออนอุมาอันนั้นสปอนเซอร์เขาชื่อออนอุมาข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งออนอุมาเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
รู้ได้ยังไงอ่ะ
ชื่อเขาน่าจะมีออ่างหน้าตาแบบเนี้ยใช่อวบไงอวบชื่อต้องบอกออนอุมาอะไรเงี้ยออ่างคนอวบ
อ่ะตีกูทีนึง
แต่คนนี้น่าจะเป็นออนอุมาที่กระโดดเสิร์ฟโหดๆอ่ะคนนี้ดังมากเลยนะยุคกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นทอมเป็นนักวอลเลย์ทีมชาติไทยที่มันแบบกระโดดตบ แรงๆเลย
เครียดว่ะ
เอาเป็นว่าออนอุมาแล้วกัน
ออนอุมานะคะ
พี่ออนอุมา
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้
รักนะพี่ออนอุมา
เหนื่อยอะ เหนื่อยมากเลยพี่คือผมไม่เล่นกีฬาแต่ผมมาฟังอะไรพวกนี้ผมจะเหนื่อยมาก
เอ้ยก็เป็นความรู้ติดไว้ไงให้รู้ว่านักกีฬาคนนี้เป็นยังไงเป็นยังไง เผื่อเราจะได้อยากเล่นกีฬาเขาบ้าง
ออนอุมาสิทธิรักษ์
ออนอุมาสิทธิรักษ์เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โคตรภูมิใจ
อย่างเดียวเลยสัตว์ไม่ช่วยตอบเลยแม่ยิ้ม
ออนอุมานะคะเป็นอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยตำแหน่ง
อดีตเหรอ
ตัวตบหัวเสาเมื่อปีพศ 2557 ถึงปีพศ 2559 เธอได้เล่นที่ลีกญี่ปุ่นกับสโมสร JT Marvelous ปัจจุบันได้เล่นให้กับวอลเลย์บอลหญิงอาชีพในสโมสรนครราชสีมาเดอะมอลล์
จริงๆนะถ้าเกิดกูตบนะกูตอบเปียนุชหน้าเขาออกเปียนุช
เดาจากชื่อล้วนๆ
เดาจากหน้า
เทควันโดหญิงเหรียญทองล่าสุดขอตอบข้อ2เยาวภาบุรพลชัย
ดูที่ถ้าไม่ถูกก็งานก็อยู่ที่กู
ใช่
ข้อ2นะคะเยาวภาเป็นคำตอบ
น้องเยาวภา
ผิดฮะ
ยองโยภาอะไร ยองภาอะไรของมึง
มึงตบอีกแล้วเหรอไม่กูเล่นมั้งเหรอ ไอ้เหี้ยกัดหูใช่ไหม
ฟอย
อุ้ยไอ้
พี่เอฟ
ใครอะพี่เป็นใครนะเขาเคยเห็นในข่าวด้วยนะ
เขาชื่อออนอุมาข้อหนึ่งครับ
อันนี้
เลบรอนเจมส์ เขาคือบุตรีข้อหนึ่งครับ
บุตรีนะคะเป็นคำตอบที่
กูได้ตีมึงแล้ว
ผิดค่ะ
กูได้ตีมึงแล้วไม่ได้บุตรี
เอาขอตอบ
ตอบเลยค่ะ
บุตรีเผือดผ่อง
บุตรีเผือดผ่องนะคะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
แกงตอบไม่ถูกอ่ะนี่
อันนี้มึงตอบเดี๋ยวมึงตอบป่ะ
หนึ่งบุตรีเผือดผ่อง
หนึ่งบุตรีเผือดผ่องเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เยาวภาบุญพรชัย
ข้อสองไม่ใช่
แต่ดูไงเวลาเรียกชื่อเขาจะดู พานิพัฒน์วงศ์พัฒนกิจ
เฮ้ยเขาแอบยิ้มมุมปาก
เฮ้ยไอ้พานิพัฒน์แน่ทำเจ้าเล่ห์ใส่เนี่ยยิ้มสวย
ยิ้มมุมปาก
ข้อ3นะคะพานิพักษ์เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ย กูเก่งหน้าแตกเลย
ถูกต้อง
เฮ้ย
กู เก่งหน้าแตกเลย ข้อ 3 ครับผม
คือ
พานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ
พานิพักษ์นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย่
นี่แบบบิ้วให้สุดๆแล้วอ่ะก็ยังดีใจแค่เย่ เขาชื่อพานิพักษ์นะฮะหรือชื่อเล่นชื่อว่าเทนนิสเป็นนักกีฬาเทควันโดหญิงทีมชาติไทยผู้ได้รับเหรียญทองจากโอลิมปิกฤดูร้อนปี 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่นและได้เหรียญทองแดง
ไม่รู้มึงจะทำทำไมมึงก็ตอบไม่ถูกไอ้สัตว์
และได้รับเหรียญทองแดงจากโอลิมปิกฤดูร้อนในปี 2016 ที่ประเทศบราซิลในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมแชมป์เทควันโดโลกปี 2015 รุ่นไม่เกิน 46 กิโลกรัมและปี 2019 รุ่นไม่เกิน 49 กิโลกรัมปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายทหารกีฬาสโมสรและกิจกรรมพิเศษ เก่งมาก
ไอ้เฟ่ พอแล้ว
ก็อันนี้ขอเสริมนิดนึงอันนี้อาจจะเป็นแบบสาระหน่อยก็คือโค้ชเขาอ่ะเป็นคนญี่ปุ่นแล้วเป็นคนเกาหลี เป็นคนเกาหลี
เลิกพูดเดี๋ยวมึงเลิกพูดไปค่อยไป โถไอ้แม่ยิ้ม
อุ้ยใช่อยู่จำได้
มันมีข้อ1ข้อ2อ่ะที่เป็นไปได้
ใช่ขอตอบโรเจอร์เฟเดอเรอร์ ข้อ1
ข้อ1นะคะโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
มันชัดอยู่แล้วข้อ1ข้อ2
ใช่เพราะเทนนิสดังมากในไทยเพราะว่ามีไอ้นี่
ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่า ไม่ต้องเล่าไม่ต้องอยากเล่าอะไรอ่ะไอ้เหี้ย เนี่ยมึงฟังเนี่ยมีเขามีชีทให้อ่านเนี่ยฟังอันนี้
โรเจอร์เฟเดอเรอร์
โรเจอร์เฟเดอเรอร์นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ก็ดูอยู่ตอนนี้เมื่อก่อนเด็กๆต้องดูเพราะว่าเมื่อก่อนใครดูข่าวจะเห็นพี่แกบ่อยมากข่าวกีฬาเอะก็โรเจอร์เฟเดอเรอร์ไม่ก็ราฟาเอลนาดาลสองคนนี้ที่จะได้แชมป์บ่อยๆโนวัคโจโควิชคือ3คนนี้ชื่อที่ออกมาเนี่ยคือเป็นนักเทนนิสทั้งหมดได้แชมป์ทั้งหมดเลย3คนนี้ทุกคนมีแชมป์เป็นของตัวเองหมดเลยแต่คนที่เอามานี่คือโรเจอร์เฟเดอเรอร์
โรเจอร์เฟเดอเรอร์
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเขาชื่อโรเจอร์เฟเดอเรอร์
ไม่ใช่เดาเอา
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งโรเจอร์นะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ไอ้บิ๊กมึงบ้าไปแล้วไม่เหลือคำตอบให้กูมึงเหรอคะแนนมึงเยอะ
เขาดังมากคนเนี้ย
โรเจอร์เฟเดอเรอร์นะคะเขาเป็นนักกีฬาเทนนิสอาชีพชาวสวิสที่เขาเคยขึ้นครองอันดับหนึ่งของโลกตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์คศ
มึงไปไหนเมื่อกี้มึงก็มาฟังดิ เหมือนกัน
ต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ 17 สิงหาคม คศ 2008 ระยะเวลา 237 สัปดาห์ติดต่อกัน ซึ่งถือเป็นสถิติการครองอันดับหนึ่งติดต่อกันยาวนานที่สุดตลอดกาลของวงการเทนนิสโลกปัจจุบัน
ไม่รู้จักได้ไงอ่ะไอ้เฟ
เนี่ยแต่คนของฉันมันต้องตีตลอดนะท้ายชิงต้องตี
ไม่ได้ไม่ได้
เอาดิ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 ใครรู้จักกันดิ เธอรู้จักกันดิ
โอ้โหจีนจ๋ามาเลยเฮียกูไม่รู้เอามึงก่อนมั้งเอ้าไอ้เฮีย
คนเนี้ยชื่อเซินยาง
ซันเขาเขียนว่าซัน
ชื่อซันยางเป็นนักกีฬาว่ายน้ำพี่ดูจากทรงแล้วอ่ะเขาไม่ใช่คนจีน เขาเป็นคนเวียดนามเจ๊ง
อ่ะคำตอบของพี่นะคือ
เดี๋ยวโอ้ยสัตว์กูก็จะเป็นนางงอ่ะเดี๋ยวเด็กเข้าใจผิดไอ้เหี้ย ทีมชาติใช้ขนาดนี้แล้ว
คำตอบของน้องบอมคือ
ซันยาง
ซันยางนะ
ดู
เป็นคำตอบ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ยโอ้โหเวียดนามดู
เขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำชาวจีน
อย่างไงชาวจีนชาติก็มีอยู่
ใช่แล้วประเด็นข้อนี้ไม่น่าดีใจเลยชื่ออยู่บนหัวนี่
เอ้าไอ้เหี้ย
ขอตอบแล้วกัน
เฮ้ยนั่นไงชื่อบนหัวมันไง
นี่ใช่ป่ะทันยางวะ
เออชื่อบนหัวชัดเลย
คำตอบของพี่ยามคือ
สันยาง
หมายเลข1สันยางนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
มีใบบนหัว
มึงไม่เบอร์ให้กูหน่อยวะน่ะ ไอ้เหี้ยสันยาง
ไม่ได้
กูว่านะเว้ยหน้าออกไปทางจีน
อุ้ยแต่จีนจริง3ชื่อที่จีนหมดเลยเนี่ย
แต่ว่าตั้งแต่มองหน้าชื่อข้อที่2วิ่งเข้ามาในหัวกันเลยนะตอบเลยแล้วกัน ข้อ1สันยาง
สันยางเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ย เก่งไหว
อันนี้กูตั้งใจกวนตีนนะบอกให้
ไม่แต่ข้อนี้ถ้าสังเกตดีๆชื่อตรงนี้ครับ
อ๋อไงยาง
อ๋อ
YANG อ่ะ
ฟังนะฮะเขาบอกว่าประวัติของสัญญางนะฮะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหรียญทองในปี 2017 เขามีผู้ติดตามในอินสตาแกรมจำนวน 32 ล้านคนและ
ไม่ยังวะ
เขาเป็นนักกีฬาเพียงคนเดียวที่ได้รับเกียรติยกย่องว่าเป็นนักกีฬาดังของจีนในปีพศ 2560 32 ล้าน follower
จริงๆแล้วถ้าเกิดคนว่ายน้ำบ่อยๆอ่ะคอลีนมันกัดเล็บหลุดมึง
อันตราย
ฟันเฟินก่อนหมด
อย่าไปว่ากันนะทุกคน
พี่ดูเก่งพอตัวเลย
อันนี้นักวิ่งเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไม่อยู่เซนโบไง เอออยู่ตรงนั้นไหนเหี้ย
ยูเซนโบนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้โหชื่อแปะหลา
ใครนะ
ยูเซนโบ
โอ้โหมันดังอยู่แล้วคนนี้
ยูเซนโบนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เก่งจริงว่ะถ้าเป็นกูตอบเฮอร์คิวลิส
ไม่มีในนี้ด้วย
วันนี้อยู่ที่แอฟริกาแล้วประเทศเขาคือยีนเขาเนี่ยมันจะวิ่งเร็วกว่าคนทั่วโลกเพราะว่ายีนเขาถูกปรับเปลี่ยนโดยธรรมชาติของเขานั่นคือยูเซนโบล
ยูเซนโบนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เขาคือ
มึงขำอะไรเนี่ยกูพูดสาระมึงขำอะไรเนี่ย
เขาคือมนุษย์ที่วิ่งเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์
ใช่
โบนะคะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาแล้ว8เหรียญจากการวิ่ง100 เมตร200 เมตรและ4คูณ100 เมตรเขาเป็นเจ้าของสถิติโลกวิ่ง100 เมตรด้วยเวลา 9.58 วิ ไม่ตื่นเต้นเหรอ
มึงดูเนี่ยชื่อปักเต็มตัวหมดเลยนะ
เออว่ะโบคิลเลอร์เลย
พวกมึงนี่หาภาพมาไม่ดูกันเลยนะ
เออว่ะ
ไอ้เหี้ย BOLT โบ
ตัวเลอร์
จะตอบกรีดไอ้เหี้ยกูจะข้อ3นั่นแหละ
ไม่ตื่นเต้นกับสถิติการวิ่งเร็วหน่อย
เก่งเขาเก่งจริง
เฮ้ยเราเร็ว
อ่ะ
จุดสูงสุดขอเสริมหน่อยจุดสูงสุดนี่คือเร็วเท่าเครื่องบินเจ็ตเลยนะพี่
มึงบ้าเหรอ
ไม่จุดสูงสุดเขาอะ
เดอะแฟตหรือเปล่า
อ๋อเหมือนความเร็วสูงสุดในที่เขาวิ่งได้
จุดสูงสุดแบบว่า ใช่ความเร็วสูงสุดตอนระยะ500 เมตรที่มันเร็วที่สุดในบรรดาเนี่ย
เท่าเครื่องบินเจ็ตเหรอ
ตอนวิ่งใช่
โบเนี่ยเป็นคนที่มีสรีระเหมาะกับการวิ่งมากสุดเขาถึงวิ่งได้เร็วมากที่สุดทั้งมือในการแกว่งหัวไหล่ในการหมุนหรือว่าลิ้นเขาทำเงี้ย
เขาไม่ทำ
อ๋อเขาไม่ทำ
เขาดีใจแล้วอันนี้
อ๋อดีใจเฉยเฉยเขาวิ่งทำให้เขาวิ่งเร็ว
และเชื่อด้วยนะ
คนบ้าวิ่งทำอย่างนี้
โอเคมาสรุปคะแนนดีกว่า
โอเค
วันนี้นะคะพี่อาร์มทำไปได้4 คะแนน
เฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะเยอะแหมทำไปเยอะอยู่รู้ว่าจริงๆชนะกู
พี่บิกกี้ และพี่บิกกี้นะคะทำไปได้6คะแน
โอ้
น
โหนี่แหละเด่นด้วยเหมือนโบร
วันนี้น้าปองทำไปได้3คะแนน
เย้
พี่อุดดี้ทำไปได้7คะแนน
อุ้ยเต็ม10เลยเหรอ
เต็ม10
อุ้ยโคตรเก่งเลยว่ะ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
รวมกันแล้วก็10คะแนนเลยนะพี่
ก็พูดอยู่ว่า10ทุกคนก็พูดอยู่ว่า10
กูกลับไปกูต้องไปกินวิตามินเสริม
วันนี้นะคะพี่ดิวทำไปได้3คะแนน
อุ้ยเห็นไหมบอกแล้วว่ารู้เยอะ
พี่มีนนะคะทำไปได้5คะแนน
สมแล้วที่เป็นพี่
เป็น8คะแนน เป็นไงคะมันง่ายเกินไปหรอ
ง่ายสิที่ชื่อปักอยู่ที่เสื้อ
บางอันก็ไม่รู้จักแต่ตอบได้
ไอ้นี่มันหาไว้นานแล้ว
โอ้ยไม่เช็คเลย
ขอโทษคนดู จริง ไปดูแฮร์รี่ฮากว่าเยอะ แฮร์รี่ฮากว่าเยอะ
โอเคยังไงก็ฝากด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปอย่างนี้ subscribe แชร์แล้วก็กดไลค์ให้เราด้วย TikTok อย่าลืมไปแล้วผมโอฮาน่าก๊อปปี้บางคนถามว่าทำไมตั้งชื่อว่าก๊อปปี้ของจริงมีแล้ว
ของพี่เคียวเต็มไปหมดเลย
ของเราของปลอมดูกันด้วยนะครับผมนะ
ฝากสติกเกอร์ลายน้ำยาปลุกหนวดแล้วก็โอฮาน่าช็อปด้วยครับ
แต่เราได้สาระเยอะสุดคู่เราเนี่ยจะเอาคนนี้ป่ะล่ะก็คือ ยูเซนโบลเนี่ยเขาเป็นนักวิ่งใช่ป่ะ
ก็ยังไงก็ฝากช่องทางติดตามพวกเราส่วนตัวด้วยนะครับ
เฮกเตอร์
เยอะแยะมากมาย
เป็นนักวิ่งเหมือนกันเขาจะมาขอแข่งกับคนนี้นะ
อาณาจักรโอฮาน่าทั้งหมดเลยก็มีหลายอย่างที่ให้ดูเลยปึ้งเลยยังไงก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่นี่เฮกเตอร์เบยารินเนี่ยพี่ขอคนนี้เขาแข่งอะแบบว่าแข่งวิ่งเร็วอะพี่มีนฟังก่อนนี่และเขาเป็นคนแรกในแอฟริกาพี่ที่
ทุกคนเจอกันน้องๆทีมงานเจอกันนะบ๊ายบาย
ที่บริจาคสร้างโรงพยาบาลโควิดขึ้นมาที่โปรตุเกส
จริงเหรอ
จริงนี่คนนี้เขาเป็นคนช่วยเรื่องโควิดตอนนั้นยังไม่มีวัคซีนไง
พี่ดิวเก่งว่ะ
เก่งเก่ง
ลืมคืนเสื้อเนาะ
เขาเนี่ยวิ่งเร็วไม่พอเขาทำอาหารเก่งด้วยนะเขาเป็นที่หนึ่งของไอ Hell's Kitchen อ่ะเคยดูว่ารายการ Hell's Kitchen อ่ะ
ขอเก้าอี้หน่อย
ไอ้นี่ไอ้นั่นอ่ะไอ้เจอฟังหน่อยดิ เจอ กูเหงาอ่ะ
ขอชุดด้วย
เอาชุดด้วยเหรอ